มากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
นาบอกกูไม่รู้จะกินอะไร
กินที่ไหนอะ
อันนี้นะเปิดรถไว้บ่
เออเออ
ใช่ค่ะ
อ๋อระบายระบาย
ก็มีต้นไม้มา ยังไม่ได้สิบคลิปเบียร์
โหต้องสิบคลิปเลยเหรอ
นาเดียว ใช่ แข่งมีเบียร์
โอ้โห
วันต้องทำให้ได้สิบคลิป ได้แข่งกับเด็กพิเศษ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวมันมาอื้ออื้ออะไรล่ะ
มื่อนี่เสียงรถด่วนไหมเอ้ยร้องเพลงผู้เดียวทั้งห้องนะเดี๋ยวเลยขึ้นไป
อืม
ไม่เลยลองโดน
ได้ยินเสียงรถ
อืม
เก็บกด
ได้ยินเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
โกนนามึงแกล้งค่อยดูหน้ามึงด้วยเนี่ย
หืม
หน้าขี้แกล้งที่ไหน
อ๋อ นี่คือไปตัดผมทั้งคู่เลยบ่
อืม
ใช่นาสองคนนี้ใครหล่อ
ไม่รู้นะ
เจ้าพูดดีๆนะ
อืม
เจ้าพูดดีๆนะ
พี่นาง
ฮะอะไร
อืม
ประกาศแก้ว
ผักกาดแก้ว
น่ากิน
อืม
อร่อยมาก
กรอบมาก
ไอ้ต้องไปใส่ตู้เย็นไว้นู่นเลยใส่ล้างแข็งเหี่ยว
พี่นัท ผัด ผัดไอ้นี่นะ
ทำ
ผัดน้ำปลานะ โอ้โห สุดยอดเลย
ใส่ห่อใส่เมี่ยงปลาทูก็แซ่บ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินเมี่ยงปลาทู เจ้าสนใจไหมเมี่ยงปลาทูนะ
ผัดน้ำปลาอร่อยมาก
ที่สำคัญนี่
บอกค่อยจะกินเมี่ยงปลาทู
นี่สำคัญมากเลย
ใครซื้อมาให้
พอเห็นแล้วข่อยประกล้าศซื้อ
เออทำไมล่ะ
มันแพง
มันอัน
นะ
หน่วยมันยังหน่อยพอ
อืม
นะแต่มันก็กินได้
กินได้กินได้
แซ่บ
ที่นี่แพงมากที่กรุงเทพอ่ะ
นา
หืม
มันเหี่ยวเหมือนเบียร์เลยเนี่ย
อืม
พี่นัท
ฮะ
อยู่หลังบ้านหนูอะ
ทำไม
ขึ้นแล้ว
นี่เราบอก
มะม่วงป่าเด้
เออนั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
อยู่หลังบ้านค่อย
แล้วโทรศัพท์ค่อยเป็นไรเนี่ย
ถ้ามั่วป่าเจอกัน
อ้าวเต็มแล้วเพิ่งซื้อ
บอบอบอมันมัว
เนาะอืมได้แล้ว
เป็นที่อากาศมันเย็น
ลองกินข้าวนาลองกินผักกระเดาน้ำปลาหวานค่อย อืม
อืม
ก็ต้องลอง
จุ๊บ
มันจิ้มยังไง ตักออกมาจิ้มฮะ
ใช่ เอาปลาใส่ด้วยจะอร่อย
โอ้แต่เลือดตนลูกสาว
เอาปลาใส่ด้วยจะอร่อยจะใส่หลายเด้อค่อยบอกว่าก่อนหวานเปรี้ยว เจ้าจะมามัก
เนื้อปลานะครับ
เนื้อปลาใส่
โอ้บัดนี้เรามีผักอยู่
ขออนุญาตใช้มือเด้อ
อืม
ผักบุ้งผักอะไรก็มีเนี่ย
ขอบอกว่าที่กินมาเรียค่อยเพิ่งทำเนี่ย
น้ำแดงเด้อ
ลูกหนูโดนสกรรมบ่ลอง
โอ้ผมม่วงป้าพี่เบียร์เนี่ย
ไง แซ่บบ่
อืม
ผมม่วงป้า
กินกับอะไรอ่ะ
ก็มะม่วงป่าไอ้จะให้มัน
เจียวขม
เออ ไอ้ว่ามะม่วงอย่าง เป็นไงนะ
อืมครับ
ผมอ่ะ
ผมไหม
หวาน
อร่อยอร่อยไหมนี่ไอเนี่ยเด็กไทยกินว่าเป็น
เฮ้ยลงมาแล้วเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงมาได้ไงอ่ะ
มันลอดรูมาไง
อืม
ปล่อยมันปล่อยมัน ไม่มีใครทำอะไรมันหรอก
มันอัจฉริยะมากเลยนะ
หนูกลัวเขาวิ่งไปรถถนนไง
บ่
เอาไป
บ่ไปบ่ไป มันบ่ไปดอก
นี่มันเฝ้าพี่เนี่ยนะ
มันเฝ้าแม่มันอยู่เนี่ย หาของกิน
ทำไมลูก หนูเป็นอะไร หนูร้องทำไม
เป็นไงแซ่บวะนา เหมือนแม่เจ้าทำบ่
พี่นัทมีน้ำซุปอะไรนะอืมอ๋อน้ำซุปอันนี้ให้น้องกิน
อืม
นู่นนู่นในหม้อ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 
ในหม้อก็มีเด้อ
เอาใส่กระโปแตงโมนี่แหละเนาะ
หิวข้าว อืม
มีใครกินอีกไหมแตงโมเนี่ย
ไม่มีเนี่ย
บ่
ไม่มีฮะ จะให้มันกินงั้นเหรอ
แมน
คือบ่ใส่ถ้วยดี
ใช่นี่แหละ
เป็นไง บักหอย
ไม้ต้องดูดนะพี่ซุปนี้
ๆมันต้องจุ๊บๆเอา
อืม
เดี๋ยวเขามาลูกออกไปก่อน เดี๋ยวแม่ทำให้กิน
อืมใส่ข้าวเบื่อเยอะจัง
สุดยอดเลย
ก็เบื่อเยอะอร่อย
แม่มันต้องแบบ
ว้า
มันจะกันคาวเนี่ยเขาเบื่อ
เงินต้องใบนั่นนำ
เย้
อืม
กินให้ดูนะ
อืม
อืม
แต่ไม่ต้องกินแบบสุกๆแล้วแม่แม่แบบว่า
อืม
บอกว่า
อย่างนี้นะ
อืม
อืม
ไอ้ทีมะเขือกินเป็นตะเดากินไม่เป็น
อืม
อืมไม่ได้
กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด
อืม
อืม
ไอ้ตะเดาเนี่ยตัวอร่อย ลองอีกสักคำดิ เมื่อเช้ามันร้อน
อืม อืม
ลองดู
อืม
ถ้าเจ้าไม่ลองจะมันรักกันจริงเด้อเบียร์เด้อ
อืมอืมอืม
อืมมันเป็นอะไรมันขมบ่
บ่หมักเลยแพ้เมื่อเช้าหนึ่งผื่นขึ้นหลังเลย
แพ้อะไร เหรอ
อืม
สตอเอ้ย
แพ้กระเดานะ
อืม
แพ้อะไร
แพ้สะเดา
ไปเอา FC ลงมาก่อน
น้ำบ่อาบเลยสิ น้ำบ่อาบ
เอ้ย
น้ำบ่อาบ
เอื้อยจะเศร้าบ่
อาบตอนไหน ไม่มีหลักฐาน
รอก่อนนะลูกมันร้อน
เจ้าอาบน้ำตอนไหน
รอแป๊บนึง
ค่อยว่ามีหลักฐาน
เอื้อยหาให้มาอาบน้ำ
เห็นไหม
โอ้ย ค่อยละคนสะอาด
มันใส่ชุดเก่าอยู่
ชุดเราอะไรค่อยคนสะอาด
พี่นัทแล้วลูกๆพี่นัทไปไหนนี่
ค่อยต้องอาบน้ำ
เอาเพิ่นลงมาได้เตีย
อ๋ออยู่นี่
อ๋อ มันเย็นใช่มันเย็น มันต้องไปโดนไฟหน่อย มันเหนียวเลยเนี่ย
อะไร
ไอ้น้ำปลาหวานเหนียว
ไม่เป็นไรเหนียวก็รสเดิมมาแหละ
ประตูมันก็ปิดอยู่นี่นาแล้วมันออกได้ไงอ่ะ
เออ
จังหวะ
ก็มันลอดรูตัวเล็ก
เอา เอื้อยมันขึ้นมาแล้วมันตำไปแล้ว
อัจฉริยะได้น่ะ
อืม
หนูออกได้ยังไงอ่ะลูกประตูก็มีไอประตูก็ไม่ได้เปิด
อืม
เอาขึ้นมาใครอื้อนี่ตัวไหนเอื้อ
อะบะ
มาพี่เบียร์ไว้สิ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครับนี่ข้าวเหนียวด้วยเนี่ย
พี่นกอยู่ไหนโทรหาพี่นกหน่อย
เรียกพี่นกกินข้าวเด้อ FC พี่นกไลฟ์สดนะ
เมื่อพอบ้านๆเนาะเหลือมันเช้าไปใส่ไหนในหม้อมีอะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพี่ตีเดี๋ยวจุ๊บหอยให้ดูอีกหน่อยดิหน่อย
หืม
จุ๊บหอยให้ดูหน่อย จะจบคลิปแล้ว
นะ
ไป FC
เจอทำมาหากินหน่อย
ดูบรรยากาศทานข้าวกันค่ะ
คนนู้นก็ยากกับลูก
โอ้ยอย่าลงมา
เอา
อ๋อเขาเขากล้าลงไหมพี่นัท
ออกไหม ไม่ออก
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้า
อ๋อโอเคค่ะ
อร่อยไหมอยากอร่อยขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แกงคั่วหอยขมหมากกระเดาเมื่อเช้านี้ ขอบคุณครับ
มามามาหาแม่มา
นะ
พี่เบียร์ถึงซอยจุบ้าง
ถึงอ่าน
เดี๋ยวได้
เฮ้ยหมาเอาอะไรไปอ่ะ
ไหน
อะไรอะ
เอากล่อง
ไม่เป็นไรกล่องเปล่าเฉย
กล่องอะไรอะ
กล่องไอ้เนี่ยค่ะขาวๆอ่ะ
กล่องมีข้าวไอหมาตัวนี้ไม่ได้หรอกไอ้ขี้ขโมย
อืม
ตัวแดงเนอะ
เออตัวแดงอะ
ไปเลย มันวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวน้องไปเอา
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไว้นั่นแหละ
ขโมย
เดี๋ยวเพิ่นกินหมดก็อยู่แล้ว
FC มาทานข้าวด้วยกันเด้อ มาทานข้าวค่ะ
เอาเปลือกบอกหอยแต่นี่เด้อ
อืม
ไม่ใช่แกงจืด
อืม
มาเด้อมาเด้อทานข้าว
ต้องให้มันละลายเหมือนเมื่อเช้าหน่อยเหนียวแหละ
ข้าวมันเย็น
มันเย็นเนี่ยมันไม่แซ่บเหมือนเช้า
อร่อย
ค่อยไปละลายไฟแป๊บ
อะไรนะมันเหนียวอ่ะ
อืมเดี๋ยวมา
ลงมาได้อีกแล้ว
โอ้
เอ้าเราออกได้เสีย
ออกได้
ปัดตัว
อะ
ดูของหุ่นดี
ออกได้ซื้อ
โอ้ผมมาเก็บไหม
แกบอก
เอาขึ้นมาไหม
พี่เบียร์
ตัวอื่นออกได้ไหม
อืม
ตัวอื่นออกมาได้เด้อ
อร่อย
กำลังเปลี่ยนมันมา
อะไรบ่เอียง
ต้มพักเสียน
พระเจ้าหุ่นดี
ใครทำมา
ชื่อ
ชื่อบอกอร่อย
ต้น
จับไปแล้ว
อร่อยลองแล้วหนูลองแล้ว
อะไร ไอ้หม้อได้ได้หมดหมดอืม
มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่า
ตัวไหนร้อง
โอ้
หิวข้าวแล้วมั้งอ่ะ
อาหารยังเยอะมาก มาคุณแก้วมาทานข้าวด้วยกัน คุณนพพลมาค่ะทานข้าว
อืม
สารพัดผัก
หืม
สารพัดผักเลยอยู่บนโต๊ะเนี่ย เนี่ย ผักสดๆได้เก็บมาจากสวนเลยเนี่ยเนี่ย
ส่วนไหนอ่ะ
ข้างบ้าน
ข้างบ้านที่ไปตัด
สะเดาเด้
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อของยายปลูก
อืมก็เห็นไม้แค่ฟันอยู่แวบๆไปไหนวะ
ยายที่ไหนเพื่อน
ไปตัดผม
เนี่ยเห็นเห็นกล่องไม้แค่ฟัน
เห็น
เพิ่นขายบ่
อืมยี่สิบบาทหมดถุงมัน
เขาดูดเอาพี่
ค่อยดูดบออก
มาเนี่ย
อาหารแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันมีลีลาในการดูดเลย
นี่อ่ะ
นี่นี่อืม
มันก็
มันใช้จังหวะพี่นัท
อืม
เงิน
เวลาดูดอ่ะ
ไม่จะปุ๊เขาเลย
มันบ่
ต้องกดโชกก่อนเด้อ
อืม
มันโชกด้วยบ่
อืม
แมนโชคเจหน้าเจหลัง
อืม
น้ำจีโดดเนี่ย
ค่อยมามันกับสะนี่สะเดาก็ก็ไว้เรากินมันเลยอะสะเดาเนี่ย
แล้วหนูก็ไม่ได้กินนานมากเลยนะแต่
อืม
อืม
เดาน้ำปลาหวาน
อืม
แม่ทำให้กินนานมาก
นี่ไงมันอยู่นี่ไงนะต้นข้างบ้านเราเนี่ยที่อย่าไปเก็บมาให้
มะขามป่ะหรือสะเดา
สะเดาเนี่ย
กระเดา
อืม
ส่วนอยู่หลังอยู่หลังนี่ไปไป
อ๋อ ข้างหลังนี่ป่ะ
โอ้ไม่ใช่กินแสบครับใส่ดาวนะ
ฮะกินไม่เป็นเขาเรียกว่าคนไม่ฉลาด
อืม
กินสะเดาว่าเป็นกินอย่างอื่นกินได้สะเดาว่ากิน
โอ้โห ดูพี่นัททำ
แบบหลาย
นี่ค่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
มันเหนียวเด้เพราะว่ามันเย็น เมื่อเช้ามันไม่เหนียวขนาดนี้เด้
อืม
กินกับสะเดาอร่อยมาก นี่ค่ะ
อืมกินกับปลาโอเนี่ยทอดกรอบเนี่ย
มามาผมกินข้าวด้วยกันนะครับ มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ.